ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil เรื่องราวของพนอนะครับ เด็กสาวคนหนึ่งที่ถูกตราหน้าว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคร้าย และเธอก็ได้สร้างความสูญเสียให้แก่ทุกคนที่อยู่รายล้อมเธอ ก่อนที่พนอจะพลิกสถานการณ์จากผู้กระทำให้กลายเป็นผู้ล่า ด้วยวิชาไสยศาสตร์และมนต์ดำที่จะติดตัวเธอไปตลอดกาล ย้อนกลับไปเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ หรือประมาณ ยี่สิบ ปีก่อน ผู้ชมชาวไทยเนี่ยได้ประจักษ์กับภาพยนตร์เรื่องลองของ ซึ่งมีสโลแกนอันแสนเฉียบขาดว่าเสียวสยองทุก สอง นาที โดยภาพยนตร์เองเนี่ยก็สามารถทำให้ผู้ชมนั่งตัวเกร็งได้ตามคำโปรยนะครับ ด้วยความโหดของการใช้ไสยศาสตร์ที่ถูกถ่ายทอดผ่านงาน Practical Effect อันสมจริงสมจังในช่วงเวลานั้น ก่อนที่จะมีภาคสองอย่างลองของสองตามออกมาในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนื้อหาใจความของภาพยนตร์ทั้งสองภาคนั้นเนี่ยโคจรอยู่รอบตัวละครตัวหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่าครูพนอ ก็เลยทำให้ครูพนอเนี่ยกลายเป็นหญิงสาวที่ผ่านเรื่องราวอันเลวร้าย และกลายมาเป็นหนึ่งในไอคอนของภาพยนตร์แนวสยองขวัญแนวไสยศาสตร์จนถึงปัจจุบันนี้ ยอมรับกันโดยตรงเลยนะครับว่านอกจากความสยองจากการถอนเล็บและฉากสุดสะอิดสะเอียนในตำนานอย่างการกินต้มข่าไก่แล้ว ผมแทบจะจำรายละเอียดอื่นๆของภาพยนตร์ชุดลองของไม่ได้เลยล่ะครับ แต่ถึงกระนั้นก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับการรับชมภาพยนตร์เรื่องพนอแต่อย่างใด เนื่องจากแม้ว่าจะอยู่ในจักรวาลเดียวกัน แต่เนื้อหาของภาพยนตร์เรื่องพนอนั้นเป็นการพาผู้ชมย้อนกลับไปสำรวจต้นกำเนิดของครูพนอ ตั้งแต่ช่วงชีวิตวัยเด็กของเธอเลยล่ะครับแต่น่าเสียดายเหลือเกินที่การกลับมาสานต่อเรื่องราวของครูพนอในอีก ยี่สิบ ปีให้หลังนั้น เป็นการกลับมาที่น่าผิดหวังครับ แม้จะบอกเล่าถึงปมหลังของครูพนอเป็นหลัก โดยเป็นการเล่าตั้งแต่ชีวิตวัยเด็กจนถึงช่วงมัธยมปลายของตัวละคร แต่การถ่ายทอดการประกอบร่างสร้างครูพนอในภาพยนตร์เรื่องลองของขึ้นมา ภาพยนตร์กลับมีเส้นเรื่องจำนวนมหาศาล ไล่มาตั้งแต่ความสัมพันธ์ระหว่างพนอกับนวล แม่ผู้ให้กำเนิดปฏิบัติและเลี้ยงดูเธออย่างไร้เยื่อใย โดยมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์ห่างเหินของทั้งคู่ รวมถึงเรื่องราวมิตรภาพที่ก่อตัวระหว่างพนอกับแต้วด้วย ซึ่งเป็นเด็กสาวที่ย้ายจากจังหวัดอื่นพร้อมกับพ่อแม่ของเธอ เข้ามารับตำแหน่งสารวัตรในกลุ่มตำรวจท้องถิ่น ก่อนที่เธอจะมาสืบคดีการเสียชีวิตอย่างปริศนาของเหยื่อหลายราย ซึ่งเบาะแสทุกอย่างบ่งชี้ว่าเป็นการใช้ไสยศาสตร์และวิชาอาคมมืด นั่นจึงทำให้ผู้ต้องสงสัยถูกพุ่งเป้าไปยังที่พนอ และนอกจากนี้ยังรวมถึงเรื่องราวความบาดหมางกันระหว่างพนอกับจิ๊บอีกด้วย รวมถึงกลุ่มเพื่อนในโรงเรียนที่พร้อมจะกลั่นแกล้งพนอและคุกคามเธอราวกับว่าเธอไม่ใช่มนุษย์ และสุดท้ายภาพยนตร์ยังได้พาผู้ชมได้ไปสำรวจลัทธิประหลาดที่มีความเชื่อทางด้านสืบทอดวิชามืดในตัวมนุษย์อีกด้วย ซึ่งสมาชิกทุกคนของลัทธินี้เนี่ยพวกเขาแฝงตัวอยู่กับชาวบ้านนะครับ เพื่อรอคอยในการทำพิธีศักดิ์สิทธิ์พิธีหนึ่งของพวกเขาเองและทุกเส้นเรื่องที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องไม่มากก็น้อยเกี่ยวกับทุกช่วงวัยของพนอนะครับ ซึ่งมันต้องแลกกับการที่ภาพยนตร์จำเป็นต้องแบ่งเวลาให้กับเส้นเรื่องทุกๆเส้นให้เท่าๆกัน สลับกับการบริหารเวลาในการสอดแทรกความสยองขวัญลงไปในเรื่องราวเพื่อประดับประคองอารมณ์ของผู้ชมไปพร้อมๆกันด้วย และนั่นก็เป็นความล้มเหลวประการแรกของเรื่องนะครับ เนื่องจากแต่ละเส้นเรื่องของภาพยนตร์ขยับอย่างไม่เป็นจังหวะ บางช่วงก็ช้าเกินจำเป็น ในขณะที่บางช่วงก็เร่งรีบจนไม่สามารถจับต้องได้ แต่ปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นคือการที่ภาพยนตร์เนี่ยไม่สามารถทำให้ผู้ชมเชื่อในเส้นเรื่องไหนได้เลยนะครับ บทภาพยนตร์นั้นดำเนินเรื่องอย่างฉับฉวยและกำปั้นทุบดิน จนทำให้ภาพยนตร์นั้นเต็มไปด้วยคำถามที่ไร้คำตอบ ตัวอย่างเช่นการที่พนอถูกชาวบ้านสาปส่งว่าเป็นตัวซวย มันเกิดขึ้นอย่างไร้เหตุผลครับ และในขณะที่มิตรภาพระหว่างพนอกับแต้วนั้น ก็เบาบางจนไม่สามารถทำให้ผู้ชมยอมลงทุนในความสัมพันธ์ของพวกเขาเลย รวมถึงความลับที่นวลเก็บซ่อนเอาไว้ก็กลายเป็นเรื่องที่น่าขบขันอีกด้วย เมื่อเธอสามารถจบปัญหาทั้งหมดของเรื่องได้ตั้งแต่ ห้า นาทีแรก แต่ก็ปล่อยให้ทุกอย่างล่วงเลยมาจนถึงช่วงเวลาสำคัญ ที่ควรจะเรียกน้ำตาจากผู้ชมท่วมจอ แต่กลับกลายเป็นการเรียกเสียงหัวเราะแทน แต่ที่หนักที่สุดก็คือเส้นเรื่องของกลุ่มลัทธิประหลาดนะครับ ที่พยายามเหลือเกินในการเก็บซ่อนตัวอยู่ในความมืด เพื่อไม่ให้การกระทำอันสกปรกของพวกเขาเนี่ยเป็นที่มองเห็นของชาวบ้าน แต่พวกเขากลับทำทุกอย่างให้มันประเจิดประเจ้อโดยขาดสามัญสำนึก ทุกการกระทำของพวกเขาเนี่ยนำมาซึ่งฉากการตายอย่างสยดสยองของเหยื่อหลายคน แต่หากพิจารณาถึงหลักการและเหตุผลแล้วนะครับ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีอยู่เพียงเพื่อโชว์ของ ไม่ใช่โชว์สมองของตัวละครแต่อย่างใดเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าฉงนไว้อย่างยิ่งก็คือ ขีดความสามารถของตัวละครแต่ละตัวนะครับ ที่ขยับเขยื้อนขึ้นลงอยู่ตลอดเวลา บางตัวละครสามารถท่องคาถาอาคมได้โดยที่ไม่เคยฝึกฝนมาก่อน ในขณะที่บางตัวละครเนี่ยถูกปูเอาไว้ว่ามีของดีฟันแทงไม่เข้า แต่จู่ๆก็สามารถโดนแทงโดยที่ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย แม้ภาพยนตร์จะมีความพยายามสร้างการหักมุมในช่วงท้ายของเรื่อง แต่เมื่อเนื้อหาโดยรวมทั้งหมดไม่สามารถสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้ชมได้ การหักมุมที่เกิดขึ้นจึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไป มันก็เลยทำให้ไม่มีความหมายอะไรเลยที่จะเป็นที่น่าจดจำ และความไม่สมประกอบของบทภาพยนตร์อีกด้วยนะครับ ยังส่งผลโดยตรงต่อการแสดงและการกำกับ เมื่อบทสนทนาที่ถูกเขียนขึ้นมานั้น ยากที่จะพูดให้เข้าปากอย่างเป็นธรรมชาติ มันจึงทำให้โมเมนต์ที่เข้มข้นและเรียกร้องการจดจ่อของผู้ชม กลับกลายเป็นการสร้างเสียงหัวเราะในโรงภาพยนตร์อย่างไม่ได้ตั้งใจแทน ครั้นจะหาความบันเทิงจากความสยองขวัญแนวไสยศาสตร์ของเรื่องก็ดูจะยากเกินไปนะครับ เมื่อภาพยนตร์เนี่ยเลือกที่จะทิ้งผู้ชมไว้ข้างหลังในหลายเหตุการณ์ มันก็จะมีหลายการประกอบพิธีในเรื่องนะฮะ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่ผู้ชมไม่เข้าใจถึงความหมายของมันเลย ไม่ทราบว่าคาถาต่างๆนั้นมอบผลลัพธ์อะไรกับตัวละคร และที่เลวร้ายที่สุดก็คือ ผู้ชมไม่รู้ว่าตัวละครเนี่ยกำลังทำสิ่งเหล่านั้นไปเพื่ออะไรกันนะครับ แม้จะมีหลายตัวละครที่เสียชีวิตลงอย่างน่าสยดสยอง ซึ่งจุดนี้ทำออกมาได้ดีสมกับความเป็นหนังสยองขวัญของเรื่องก็จริง แต่การดับลมหายใจของพวกเขาเนี่ยเกิดขึ้นอย่างไร้เหตุผลครับ ไม่มีความน่าเชื่อถืออะไรเลย และอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่สมควรมีเลยก็คือ โลกของภาพยนตร์นี้เนี่ยสร้างขึ้นแทบทุกตัวละครนั้น สามารถเป็นปรมาจารย์ด้านไสยศาสตร์ได้ผ่านการท่องคาถาเพียงแค่ สองสาม ประโยค ไม่จำเป็นต้องผ่านการฝึกฝนหรือมีความแก่กล้าวิชาอาคมแต่อย่างใด ทุกอย่างจึงเบาบางและจับต้องไม่ได้เลยนะครับและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยภาพยนตร์ยังจะพาอาคมและไสยศาสตร์ผสมผสานกับความเป็นแฟนตาซีอีกด้วยจากความขลังที่ควรจะดูน่ากลัวกลับกลายเป็นพลังพิเศษที่คล้ายกับเป็นพลังของซูเปอร์ฮีโร่ และเมื่อทุกอย่างถูกถ่ายทอดผ่านงานสร้างที่ยังไม่แนบเนียนพอโดยเฉพาะกับงาน ซี จี ที่ยังเป็นปัญหานะครับจึงกลายเป็นภาพยนตร์ที่ผลักให้คนดูออกไปไกลเรื่อยๆ ทั้งที่ภาพยนตร์เนี่ยก็มีงานเอฟเฟกต์ที่พอใช้ได้รวมถึงไอเดียในการสร้างความนองเลือดของภาพยนตร์ก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าชื่นชมแต่ภาพยนตร์เนี่ยกลับไม่สามารถใช้ไสยศาสตร์ในการเล่าเรื่องให้กลายเป็นฉากสยองขวัญที่น่าจดจำได้ สุดท้ายนี้นะครับภาพยนตร์เรื่องพนอเนี่ยเป็นผลงานที่ผมรู้สึกผิดหวังอย่างไม่น่าเชื่อนะครับตลอดการรับชมเนี่ยผมไม่สามารถคล้อยตามเรื่องเกาะติดเส้นเรื่องใดเส้นเรื่องหนึ่งได้เป็นพิเศษเลย ทุกอย่างล้วนถูกบอกเล่าอย่างฉับฉวยและเต็มไปด้วยช่องโหว่ชนิดที่อุดไม่หมดจึงกล่าวได้ว่านอกจากความสยองอันเป็นจุดขายของเรื่องแล้วพนอเนี่ยไม่สามารถประคับประคองเส้นเรื่องอันแสนวุ่นวายของตัวละครไว้ได้สำเร็จภาพยนตร์เนี่ยเต็มไปด้วยคำถามและการกระทำไร้เหตุผลนะครับจนผู้ชมไม่รู้สึกเชื่อหรือเอาใจช่วยตัวละครเลยในขณะเดียวกันครับการผสมผสานความแฟนตาซีเนี่ยมันมีมากจนเกินพอดีด้วยกลับกลายเป็นบทลดทอนความขลังของไสยศาสตร์อย่างน่าเสียดาย และภาพยนตร์เนี่ยยังมีฉากหลังเครดิตให้รับชมอีกหนึ่งตัวด้วยนะครับซึ่งต้องขอยอมรับนะครับว่ามันสร้างเสียงฮือฮาให้กับคนในโรงภาพยนตร์ได้เยอะพอสมควร แต่โดยส่วนตัวกระผมนั้นไม่ได้เข้าใจถึงบริบทที่ฉากนั้นต้องการที่จะสื่อสารและก็ไม่ได้สนใจอะไรที่จะไปตามหาคำตอบให้มันอีกด้วยแล้วแหละครับ เอาละครับมาพูดถึงประเด็นตกผลึกของภาพยนตร์เรื่องนี้กัน ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่องพนอนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับปีศาจร้ายที่เกิดขึ้นได้จากการถูกกดขี่ของสังคมปัจจัยหลักของภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะคือการพาผู้ชมไปสำรวจวันวานของตัวละครในช่วงเวลาที่พวกเขาเนี่ยยังเป็นคนธรรมดาสามัญอยู่ และภาพยนตร์ก็ตามหาสาเหตุนะครับว่าสิ่งใดที่เปลี่ยนแปลงให้พวกเขาเหล่านั้นกลายเป็นมหาวายร้ายในเวลาต่อมา ซึ่งสำหรับตัวละครอย่างพนอแล้วนะครับสิ่งสำคัญที่เป็นดั่งไม้ขีดไฟในการจุดระเบิดเดือดดาลของเธอก็คือสังคมที่บีบคั้นและคาดโทษในสิ่งที่เธอไม่ได้ทำครับโดยเธอถูกตัดสินจากชาวบ้านด้วยความเชื่อที่ผิดๆนะครับก็คือเด็กหญิงพนอบุญสุขได้ถือกำเนิดขึ้นในวันที่เหล่าบรรดาหมอผีกำลังทำพิธีกรรมปล่อยของ แทนที่แรงโกรธแค้นจะไปตกอยู่กับบรรดาผู้ที่มีวิชาอาคมสร้างอาเพศจากไสยศาสตร์มืดของพวกเขาแต่ด้วยความหวาดกลัวและไม่เข้าใจในไสยศาสตร์กลับทำให้ชาวบ้านเนี่ยเลือกที่จะโยนความผิดทั้งหมดไปให้กับพนอแทน เด็กสาวที่เพิ่งจะลืมตาดูโลกได้เพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นผู้คนในหมู่บ้านล้วนต้องตากันที่จะมองเธอเป็นเด็กปีศาจผู้นำซึ่งเสนียดจันไรมาสู่คนที่เฉียดใกล้เข้าเธอไม่เว้นแต่แม่ผู้ให้กำเนิดที่ไม่แม้แต่จะตั้งชื่อให้กับเธอด้วยซ้ำไป สถาบันครอบครัวที่ล้มเหลวของพนอนั้นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ เพราะว่าระบบการศึกษาก็นับเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ถีบเธอออกจากสิทธิมนุษยชนที่เธอควรได้รับ เธอถูกเพื่อนในโรงเรียนกลั่นแกล้ง เพราะว่าความเชื่อผิดๆจากชาวบ้านนะครับ ซึ่งสิ่งที่พนอเผชิญเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากเหลือเกินที่ใครสักคนจะก้าวผ่านไปได้ด้วยการให้อภัย แต่ภาพที่เลวร้ายยิ่งกว่านะครับก็คือการที่ได้เห็นครูใหญ่ของโรงเรียนเนี่ยมีส่วนร่วมทั้งทางตรงและทางอ้อมต่อความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับพนอ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยได้สะท้อนถึงความจริงอันน่าหดหู่ใจนะครับว่าโรงเรียนเนี่ยไม่ได้เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเด็กทุกคน ไม่ว่าจะในยุคไหนๆก็สามารถใช้คำนี้ได้ และอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำร้ายพนอจนถึงขีดสุดก็คือลัทธิประหลาดในหมู่บ้านที่หมายจะใช้พนอเนี่ยเป็นเหยื่อในการทำพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขานะครับแม้ในมุมหนึ่งลัทธินี้จะเป็นศูนย์รวมของความเชื่อกลุ่มคนนะครับ แต่มันสามารถอ้างอิงได้ถึงความเชื่อที่ผิดต่อศาสนาที่ถูกตีความอย่างผิดเพี้ยน แต่ภาพที่ชัดเจนกว่าที่เห็นได้ชัดว่าภาพยนตร์นำเสนอนั้น ก็คือปัญหาของสังคมปิตาธิปไตย หรือสังคมที่ชายเป็นใหญ่ เนื่องจากพฤติกรรมของลัทธินี้เนี่ยจำเป็นต้องใช้เพศหญิงเป็นเครื่องมือนะครับ ซึ่งไม่ได้ถูกปฏิบัติอย่างถูกต้องเหมาะสมตามหลักมนุษยธรรมแต่อย่างใดนะครับ และภาพที่น่าหดหู่ไม่แพ้กันก็คือ การที่ภายในลัทธิดังกล่าวนี้เนี่ยมีผู้หญิงที่เชื่อในแนวคิดของลัทธินี้อยู่เป็นจำนวนมาก และต่างก็สนับสนุนให้ผู้ชายเลือกใช้อำนาจและความรุนแรงต่อผู้หญิงด้วยกันอย่างเต็มใจ ซึ่งนับว่าเป็นภาพสะท้อนที่น่าสนใจของสังคม ในยุคสมัยที่ความเท่าเทียมและสิทธิมนุษยชนนั้นยังไม่ได้เปิดกว้างดังเช่นปัจจุบัน และมันก็เป็นส่วนสำคัญของการสร้างแรงกดทับทางสังคม จนกลายเป็นระเบิดเวลาที่ก่อตัวขึ้นในใจของพนออย่างช้าๆ และเมื่อถึงจุดหนึ่งนะครับระเบิดเวลาลูกนั้นก็ทำงาน โดยปัจจัยสำคัญที่กระตุ้นการทำงานของระเบิดลูกนั้นคือ การสูญเสียคนที่เธอรักไปอย่างไม่เป็นธรรม อีกทั้งพนอเนี่ยยังกลายเป็นแพะรับบาปในการสูญเสียเหล่านั้นอีกด้วย ซึ่งโดยนัยแล้วนะฮะก็สามารถเทียบเคียงได้กับระบบกฎหมายที่ความยุติธรรมที่อ่อนยวบของประเทศนั่นเอง เราจะสังเกตได้ชัดเจนนะครับว่าทุกปัจจัยแวดล้อมของสังคมนั้นล้วนเป็นดั่งสีที่แต่งแต้มลงไปบนผ้าขาวของเด็กคนหนึ่ง จนกระทั่งสีเหล่านั้นมีอิทธิพลเหนือกว่าความบริสุทธิ์ของเธอ แรงกดทับเหล่านั้นจึงได้เปลี่ยนให้พนอเนี่ยกลายเป็นปีศาจร้าย ดังที่ทุกคนพยายามป้ายสีให้เธอเป็นมาตั้งแต่เกิดนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราจึงกล่าวโดยสรุปได้นะครับว่าสิ่งที่สำคัญต่อสังคมในทุกยุคทุกสมัยเนี่ยคือความเห็นอกเห็นใจและความอบอ้อมอารีซึ่งกันและกัน เพราะตราบใดที่ความสวยงามเหล่านี้ยังคงอยู่ภายใต้การปกครองของความชั่วร้าย ความไม่เท่าเทียม ความอยุติธรรมของสังคม ปีศาจตัวใหม่ก็จะสามารถถือกำเนิดได้ขึ้นทุกเมื่อ และเราทุกคนเนี่ยต่างก็มีส่วนในการสร้างปีศาจตัวนั้นขึ้นมา ไม่ว่าจะโดยรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ฝากไว้ให้คิดกันด้วยนะครับ